มื้อคืนค่ะพี่น้องคะเสียงวิหกค่ะ แสดงที่อำเภอสามพร้าวนะคะ พี่น้องฝนตกห้ามอีกแล้วค่ะพี่น้องคะซึ่งช่วงนี้ถือได้ว่าเป็นพายุฤดูร้อนนะคะ พี่น้องฝนตกห้ามแน่เกือบทุกมือเอาโลดค่ะ ช่วงนี้สองสามมือสี่มือมานี่นะคะฝนตกห้ามเสียงวิหกค่ะพี่น้อง แต่สิ่งหนึ่งที่เฮา ตราตรึงและกะ ฟังแล้วน้ำตาไหล นั่นก็คือคำเว้าของน้องอ๊ะอายสกุณาพร ล่าสุดค่ะพี่น้องเห็นบอสนุนะคะย่านุของเรานี่เองนะคะ ได้ออกมาโพสต์ค่ะพี่น้องย่านุโพสต์บน เฟซบุ๊ก ย่านุเองนะคะย่านุบอกว่า ฝนตกอ๊ะอายเดินลงจากเวทีมานั่งห้องไห้ ย่าจ๋าหนูสงสารแม่แม่หน้าเวทีจัง คงพากันเปียกหมดหมดแล้ว แม่แม่จะอยู่ยังไงนะ แล้วก็มีอิโมจิห้องไห้พี่น้อง นี่คือน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ หลังจากที่ออกไปโชว์เพลงได้แค่เพลงเดียวพี่น้อง ฝนตกห้ำค่ะ เป็นที่อย่างที่แบบน่าสงสารมาก แต่ น้องอ๊ะอาย สุดเก่ง เป็นเด็กน้อยที่แบบเหลือเกินอีหลีพี่น้องคะฝนตกปานใดก็บ่ยอมเข้าห่มพี่น้อง ย่านุนะคะ ได้เป็นคนกางห่มให้หลาน ซึ่งย่านุเองก็ถือได้ว่าดูแลหลานได้เยี่ยมอีหลีพี่น้องคะกางห่มให้หลานทึ่งจับหลานหน้าเวทีหลานก็สู้จังล่ะค่ะ อ๊ะอายสกุณาพรสู้เพราะว่าแม่แม่ไม่หนีอ๊ะอายก็ สู้ แต่ล่าสุดก็สู้ฝนบ่ได้พี่น้อง สู้ฝนบ่ได้เพราะว่าแม่แม่กับเปียก อีหลากับเปียกคือกันค่ะพี่น้อง ล่าสุดก็เลยต้อง ได้ พักสักก้อนนั่นแหละค่ะพี่น้องคะได้พัก พักไปสักครู่นะคะ แต่คอมเมนต์ค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องอ๊ะอายสกุณาพร ไปเบิ่งแต่ละคอมเมนต์พี่น้องมีตั้งแต่เหลือ ได้ยินน้องเว้าคำนี้แล้ว หลายคนก็ออกมาคอมเมนต์ บอกว่า เดี๋ยวนะคะ ฟังคอมเมนต์แรกอ่านอ่านอันนี้ให้ฟังใหม่เด้อค่ะพี่น้อง หลังจากฝนตกนะคะอ๊ะอายเดินลงจากเวทีมานั่งห้องห้องไห้อยู่กับย่าเพิ่นนะคะ แล้วบอกว่าย่าจ๋าหนูสงสารแม่แม่หน้าเวทีจัง เขาคงพากันเปียกหมดแล้ว แม่แม่จะอยู่ยังไงนะพะนะค่ะแล้วก็เฮ็ดมีรูปอิโมจิห้องไห้ พี่น้องน้องอ๊ะอายไม่เด็กน้อยอีหยังสมาหูจักความแท้ แล้วพี่น้องคะคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอายนะคะ พ่อนกเพิ่นก็ออกมาโพสต์ว่าอย่าฟ้าวหนีจากอันบักหลากับลูกจ๋าเด้อเอ่อกับพ่อจ๋ากับลูกจ๋าเด้อนะคะก็มีคอมเมนต์ต่างๆเลยบอกว่า ฝนตกแห้งๆมามาออกันอยู่ศาลาเกือบหายใจบ่ออกค่ะถ้าเบิ่งอีหลาคือเก่าว่าซั่นค่ะเนี่ยคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าฝนตกปานใดก็หลบฝนไปอยู่ศาลาค่ะต้องรอพบพ่อกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรจนได้พี่น้องดูสู้ๆนะคะทุกคนว่าซั่นค่ะสู้ค่ะอีหลาน่ารักห่วงแม่แม่หน้าเวทีว่าซั่นค่ะ ความน่ารักน่าเอ็นดูของนางน่ารักมากลูกสู้ๆนะคะทุกคนสู้ๆนะคะทุกคนอีหลาน่ารักมากเลยค่ะลูก เป็นห่วงเป็นใยน้องอาอายนะคะน่ารักมากลูกเป็นความคิดบวกกับทุกคนเสมอนี่คือน้องอาอายเป็นคนคิดบวกอีเด้พี่น้อง คิดดีเด็กคนนี้คิดดีอีหลีความคิด เกินโตแห้งความคิดเป็นผู้ใหญ่แห้งค่ะพี่น้องหูจักคิดนำ แม่แม่หนาเวทีฝนตกขนาดนี้เพิ่นสิไปอยู่จังใดพะนะเจ้าของกับเปียกคือกันปานนั้นยังยิ้มยิ้มสู่แข่งกับฝนเด้พี่น้อง ค่ะ เห็นภาพแล้วพี่น้องน้ำตาจะไหลบอสยาหนูเพิ่นก็ดูแลหลานหลานเพิ่นก็สู้เทิงเดมือให้แฟนคลับ เอฟ ซี จับเทิงฝนก็ตกค่ำพี่น้องยอมรับใจยอมรับใจทำไมเดี๋ยวนะคะ ทำไมน่ารักแบบนี้ล่ะลูกเป็นห่วงคนอื่นด้วยว่าซั่นค่ะเพิ่นว่าทำไมหนูน่ารักแบบนี้ลูก อีหล่าสร้างเห็นใจคนอื่นเนาะลูกอยู่หน้าเวทีเธอเข้มแข็งมากมากมีสปิริตมาก พอลงมานั่ง นั่งห้องไห้ย้อนสงสารแม่แม่ที่เปียกเอ็นดูหนูจังลูกว่าซั่น บัดหน้าเวทีทำเป็นยิ้มทำเป็นเก่งไหมพี่น้องยิ้มสู้แบบว่า กับแฟนคลับ เอฟ ซี พอลงมากับมานั่งไห้ว่าสงสารแม่แม่น้ำใจน้องอาอายพี่น้องเด็กหน่อยโธ่ว่าซั่นน้องอาอายช่างมีจิตใจงามแท้นะคะชอบน้องค่ะดื้อเก่งฉลาดมีไหวพริบที่ดีรักและติดตามตลอดนะคะ ค่ะพี่น้อง คอยว่าแล้วลิโตนลูกสาวคอยออกมาร้องเพลงได้เพลงเดียว ฝนก็ตกค่ำ บอกน้องเด้อมือแรงแม่สิไปหาอยู่บ้านโพ้นเด้อลูกหลา สิซื้อตุ๊กตาไปฝากเด้อจ้าว่าซั่นค่ะ คุณมะนาว โชคตระกูลชุม เพิ่นโพสถึงน้องอาอายค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลือดโตนเลือดโตนอาอายแห้งมื้อแลงสิไปหาว่าซั่นค่ะ ตัวแค่นี้ยังเป็นห่วงคนอื่นอีกน่ารักมากเลยอีหล่ามีจิตใจเมตตาอ่อนโยนเสมอโอ้ยน้อยอีหล่าเอ้ยใจดีใจงามคักว่าซั่นค่ะ โอ้ยลูก เอ้ย โอ้ยลูกเอ้ยทำไมจิตใจหนูดีงามช่างเป็นห่วงคนอื่น หนูน่ารักมากลูกจงรักษาความดีความงามของหนู แบบนี้ตลอดไปนะคะ ลูกสู้ๆค่ะ โอ้พี่น้องกำลังใจ น่ารักมากค่ะน้องอาอายอีหลา น้อยห่วงใยแม่แม่จิตใจหนูบริสุทธิ์จริงๆ เป็นห่วงเป็นใยแม่แม่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้หนูรักนะคะอาอายน้อยว่าสันค่ะ สะออนอีหลาน้ำใจงาม เธอเป็นเด็กที่ดีมากลูก หนูสิบเอ็ดขวบน้ำใจงามชื่นชมหนูนะคะ ขอให้หนูคงคุณงามความดีไว้ จะติดตามหนูตลอดไปดูพี่น้องแต่ละคน อาอายน่ารักมาก น่ารักมากเลยลูกตัวนิดเดียวแม่แม่เต็มใจเปียกฝนเพื่อหนูนะสั่น พี่น้องแต่ละคอมเมนต์มีตั้งแต่ให้กำลังใจชื่นชมน้องอาอายสกุณาพร ว่าน้องอาอายเป็นคนเก่งแล้วหูจักคิด คิดน้องสิเป็นคนคิดบวกตลอดสำหรับอาอายสกุณาพรนี่แหละค่ะน้ำใจของผู้ประเสริฐน้องอาอายบอกเลย ผู้ใหญ่บางคนยังคิดไม่ได้เท่าน้องอาอายขอบอก บางคนยังมีคอมเมนต์ที่ ประมาณ ออกทางบูลลี่ออกทางดราม่าพุ่นละพี่น้องซ้ำเด็กซ้ำนี่เบิ่งความคิดเขาเนี่ยเป็นตาอายเด็กนะคะบางเทือนี่แหละค่ะความคิดความอ่านของเด็กน้อยสิบเอ็ดขวบน้องอาอายสกุณาพรค่ะคิดนำว่าเมื่อคืนแสดงได้บ่เต็มที่ฝนตกห้ำคิดนำแม่ๆที่ต้องเปียกฝนเพื่ออาอายแต่น้องอาอายสกุณาพรก็บ่เคยย่อท้อพี่น้องถ้าเหตุการณ์บ่สุดวิสัยอีหลีจนในที่สุดจังได้เลิกน่ะก็คือ ไฟดับค่ะพี่น้องฝนตกแห้งหลายเพิ่นเลยตัดไฟนะคะน้องดนธนาดลก็ได้ออกมาโพสต์คือกันค่ะ อ่าเต้นของเอ่อน้องดนกับเปียกเมิดคือกันค่ะพี่น้องอ้ายเพิ่นก็เปียกน้องเพิ่นก็เปียกเรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะน่าเห็นใจ หมอร้องหมอลำทุกคณะค่ะที่พบพ้อกับ ฝนนะคะมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ค่ะก็ขอให้หมอลำทุกคณะค่ะสู้ๆนะคะบ่ว่าสิ เฮาเลือกอาชีพนี้แล้วนะคะมันบ่ได้ตกซุมื้อดอกฝนน่ะสู้ไปนะคะถึงแม้สิลำบากก็สู้เพื่อ เอฟ ซี สู้เพื่อ คนที่ฮักนะคะสำหรับน้องอาอายสกุณาพรก็มีแม่ๆไปให้กำลังใจล้นหลามอีหลีค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ